สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 นะครับประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำของเกาหลีใต้ได้กล่าวนะครับบอกว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นยังคงมีจุดยืนด้านนโยบายที่เด่นชัดในการไม่ให้การสนับสนุนที่เป็นอาวุธอันตรายกับประเทศใดก็ตามซึ่งอยู่ในสถานะคู่ขัดแย้งทางอาวุธกับอีกประเทศหนึ่งแม้ยังคงเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศในยุโรปที่ต้องการให้เกาหลีใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่อันดับต้นของโลกให้การสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์กับประเทศยูเครนยุนซอกยอนนั้นกล่าวว่าเกาหลีใต้มีความพยายามอย่างสุดความสามารถในการมอบการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมให้แก่ชาวยูเครนโดยรักษาแนวทางอย่างเคร่งครัดตามที่ระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญของประเทศ ในขณะที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเกาหลีใต้กับรัสเซียยุนซอกยอนก็ยอมรับนะครับว่าเวลานี้มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นจากการรายงานซึ่งจัดทำโดยคณะผู้สังเกตการณ์ของสหประชาชาติหรือว่า UN ยืนยันว่ารัสเซียใช้ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือในสมรภูมิรบของยูเครน อย่างไรก็ตามยุนซอกยอนยืนยันนะครับว่าเกาหลีใต้นั้นยังคงรักษาความสัมพันธ์และความร่วมมือที่มีอยู่ทั้งหมดกับรัฐบาลของรัสเซียโดยพิจารณาเป็นกรณีไปในเวลาเดียวกันนั้นรัฐบาลเกาหลีใต้ต้องการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียให้เป็นไปอย่างราบรื่นมากที่สุดนี่ก็เป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าเกาหลีใต้จะเอ็นเอียงเข้าข้างฝั่งของสหรัฐอเมริกาจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามที่จะร้องขอให้เกาหลีใต้มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับประเทศยูเครนและก่อนหน้านี้ฝั่งของรัสเซียเองก็เคยออกมาตอบโต้หลายครั้งหากว่าเกาหลีใต้ตัดสินใจแบบนั้นนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรัสเซียกับเกาหลีใต้ก็มีอันที่จะต้องแยกจากกันหรือว่าขาดจากกันแล้วก็มองว่ารัสเซียเองนั้นก็มีโอกาสที่จะตอบโต้เกาหลีใต้เช่นเดียวกันนี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ทางด้านผู้นำของเกาหลีใต้อย่างประธานาธิบดียุนซอกยอนนั้นออกมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งที่มีกับทางด้านฝั่งของรัสเซียว่าเกาหลีใต้นั้นยังคงจุดยืนเดิมก็คือให้การสนับสนุนด้านมนุษยธรรมแก่ยูเครนแต่ไม่ให้การสนับสนุนเรื่องของอาวุธก็อาจจะทำให้สถานการณ์ความมึนตึงระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านเกาหลีใต้นั้นดีขึ้นในระยะหนึ่งนะครับจากสิ่งที่ยุนซอกยอนนั้นออกมายืนยันกับการกระทำของเกาหลีใต้ในเวลานี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ